สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ JACKLEKK อีกแล้วนะครับ ใน JACKLEKK Channel ครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราดูแอสซิสต์ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไปแล้วนะครับ มาวันนี้เป็นคลิป แอสซิสต์ของ Andy Robertson กันบ้างนะครับ ซึ่ง แฟนๆลิเวอร์พูลก็คงรู้กันอยู่แล้วนะว่า playmaker ของลิเวอร์พูลนะชั่วโมงนี้เนี่ยไม่ใช่นักเตะที่เล่นในแดนกลางแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นนักเตะที่มาจากแบ็กสองฝั่งนั่นเองครับ นั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วก็ Andy Robertson ครับ เดี๋ยวเราจะพาย้อนไปดูฤดูกาลที่ผ่านมาครับ กับลูกแอสซิสต์ของ Andy Robertson นะครับ ว่าจะมีมากน้อยขนาดไหนมีประตูไหนกันบ้างนะครับ ใครดูคลิปนี้ชื่นชอบเหมือนเดิมฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ JACKLEKK Channel ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับกับแอสซิสต์ของ Andy Robertson ครับ
สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ แกมโบ
เหลือกมาเสาเราโอ้โหจอจอของฟานไดโอ้โหเข้าทั้งหมดทั้งบอลเลยครับลูกนี้
โอ้โห
โอ้โห
ขึ้นคนเดียวครับเน่งๆครับโอ้เดี๋ยวต้องดูว่าไปประกบพลาดอีท่าไหนฟานไดที่น่าจะเป็นเป้าหมายในการประกบอันดับหนึ่งอ่ากลายเป็นว่า โดนสกรีนไว้ครับโรบินค็อก ที่ตามจับฟานไดเนี่ยครับโดนมาเน่ที่วิ่งมาพร้อมตัวประกบเนี่ยเข้าไป ตัดหน้านะครับทำให้ฟานไดหนีมาได้นะครับ แล้วโขกไปลูกนี้เมเลเย่รับได้ก็จริงครับแต่ถอย
ย้อยมาทางเสาสองได้โขกแล้วโอ้โหจริงด้วยเลยฟิมิโน่สองหนึ่งลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งโอ้โหบทจะได้บทจะได้ครับ
โอ้โห โอ้โหดูครับ สปรินต์แบบเต็มเหนียวครับฟิมิโน่วิ่งไปเดอะคอปเอ็นแล้วครับโอ้โห ทีมของมูรินโญ่จะมาพลาดท่าเสียประตูช่วงท้ายแบบนี้ครับ
โอ้เดวิเลโดนสลักหลุดครับ
ครับ หลงทางครับเอาเดเวเรล
เฮนเดอร์สันขออยู่ครับแล้วให้โมซาร่ามาก่อนเล่นกับฟิมิโน่กลับไปที่ซาร่า เบิ้ลแล้วลูกนี้ถึงไหมจังหวะยังพยายามแตะหนีมาสวยด้วยแล้วหักเข้ากลางมาชาร์จโอ้โห หนึ่งศูนย์ ไปเลยครับเริ่มมาแค่สามนาทีครับสองนาทีกับอีกสิบห้าวิครับซาดิโอมาเน่ทำให้กับลิเวอร์พูลบุกนำเอเวอร์ตันไปแล้วครับ
ลูกจากทางด้านของซาร่านะครับแล้วก็ให้กับเฟอร์มิโน ก่อนที่จะเบิ้ลข้ามมาได้ไปแล้วแต่ว่าดูครับจังหวะที่โรเบร์ตสันแตะหลบซิลส์โคแมนครับ มาแล้วเปิดกลับเข้ามาแปรทีเดียวหายเลยครับแสกหน้าของจอร์แดนพิกฟอร์ดเข้าไป โอ้โห
จังหวะนี้เนี่ยเซมุสโคแมนเหมือนสองจิตสองใจแล้วว่าจะเข้าไปเล่นก่อนหรือว่าจะดักจังหวะครับ พอกักปุ๊บก็โดนเลยครับโอ้โห Andy Robertson ครับ
มันเอาลงพื้นยกหนีออกไปตันได้อ่ะครับโรเบร์ตสันข้างในขยับแล้วมองทางเซฟแรงทางแล้ว สองศูนย์ โดยโชต้าโอ้โหลูกเก่งเลยครับ
โอ้โหทำประตูในแอนฟิลด์ใน premier league ได้สี่นัดติดเลยครับดิโอโก้โชต้าครับ ดูครับลิเวอร์พูลครองบอลถึงครับ แล้วเปลี่ยนแกนข้ามฟากมาเอาไปได้พวดครับโดนดึงหนีครับแล้วดูโรเบิร์ตสันเปิดครับวางโอ้โห ทางวิ่งของโชต้าก็เป๊ะเหลือเกินนะครับ
ครับ
อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับฟิมิโนบอลแรกสวยแล้วดีดมาให้เลยครับเอาเกมโต้กลับ แอนดรูโรเบิร์ตสันตรงกลางมีรออยู่หลายคนมองข้างในแล้วเปิดมาด้วยโล่งๆจับแล้วก็เลือกยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหโรเบโตฟิมิโนครับสามประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้แล้วนี่เป็นประตูแรกของเจ้าตัวในการเล่นเกมเยือนฤดูกาลนี้นะครับฟิมิโน่สามประตูก่อนหน้านี้เขายิงในแอนฟิลด์ทั้งหมดเลยนะครับท้ายครึ่งเวลาแรกครับ นำห่างถึงสามประตูดูครับเกมโต้กลับมา จากโรเบิร์ตสันดึงจังหวะรอแล้วโยนเป๊ะมากแต่ ต้องชมจังหวะจับบอลแรกครับโยนแบบนี้เนี่ย เนี่ยครับเริ่มจากเขาที่ให้บอลทิ้งแล้ววิ่งไปหาพื้นที่ แล้วโรเบิร์ตสันครับที่มองแล้วโยนกลับไปไม่ง่ายครับแต่ว่าจับบอลจังหวะแรกดีมากครับจับขวาแล้วก็ ดีดเข้าไปครับง่ายๆเลย นี่ครับบอลกระดอน จับขวาครับ แล้วก็ดีดขวาเรียบร้อยเลยครับ
ต้องใช้คำว่าเป็นเกมสวนกลับที่สมบูรณ์แบบครับ เริ่มตั้งแต่การพลิกบอลจังหวะแรกของโรเบโตฟิมิโน่ครับพลิกแล้วไม่ได้เสียเวลาเลยนะ
ขอขอบคุณ
อยู่กับเธอแล้วเหมือนมีภาวะยากแค่ไหนก็ตามฉันพร้อมเธอมีเธอข้างข้าง
New Suzuki Swift.
Suzuki Way of Life.
ขอขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกมโบ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช